อ่ะ
ขึ้นมาชมสวน
เกะ
หนูปลูกผักเหรอ ฮะ
เกะก้อนหิน
บอกป้าบ้านแล้ว
กระตุ้มหู
บอกป้าบ้านแล้ว
เกะหอมค่ะ
อะไรทิศทิศพันธุ์เราจะมาสักทีเนาะพาไปเอานั่นน่ะ
ฮะ
พาพาไปเอาไอ้ปุ๋ย
คุยที่ไหน
ก็ปุ๋ยที่เราไปตักกันไงย่า
อ๋อพระพันธุ์เหรอ
ทิศทิศ
เห็นแกโทรมาหาลุงอยู่นะวันนี้
อืม
โทรมาหาลุง ลุงบอกว่า เข้ามาช่วย เข้ามาช่วยหน่อยยิ่งไม่มีคนแกบอก
หนูเห็นมาดาเขาขนอะไรขึ้นไปเอาไปใส่ในย่า
ฮะ
ฮะวาง
ฟางหนไปไหน
ขนไม่นู่นแหละเต็มคันรถคาราเบลเลย
ใส่ อ๋อจะเสร็จไปใส่ผักไปใส่อันนั้นบอก
ใส่ใส่อะไร
สงสัยเขาจะไปใส่ดอกไม้นะมะ
นะจับจับจับย่าจับ
ไม่ใช่แบบนั้น
ได้ไหมไม่ใช่แบบนั้น
พ่อก็ไข่
แบบนี้เหรอลูก
ก่อน พ่อก็ไข่ก่อน
มันไม่แน่น
ทอดไข่โอ้ยยังไม่ทอดไข่มันมันมีอันใช่ของพ่ออันมินทอดไข่ทอดไข่ไม่ไข่เอาไว้ไม่ใช่ไว้ไข่เน่าเออ
มามินมาดู มาดูแตงเร็วโอ้โห
หนูหนูทอดไข่
เมื่อเช้าไอ้
แตง
ก่อน
ไอ้แนนมาดู
เออ
ไหนมีลูก เขา
อยู่
ไหน
บอกอ่ะ
ไหนใช่ไหม
ไม่มีลูกอะมามันไม่มีลูกอะ
มันกำลังจะมีลูก
กำลังจะมีลูก มันยังไม่ทันนัดใหญ่อืมมามาจับอันนี้อะ
อืม
ผู้ใหญ่เลยเนาะทอดไข่
อย่าหอยเขียวเขียว
ก็เห็นน้ำปลาดื้อดื้อเทน้ำปลาดิเทใส่น้ำปลาเทเท
มาดูมาดูน้อง มาดูมาดูเขาทำมาดูเขาทำทำอะไรคะ
ขายข้าวแกงเหรอลูก
เอา
ทำหม้อข้าวหม้อแกงบ่
ใช่ค่ะ
ทำหม้อข้าวหม้อแกงบ่
ใช่หนูได้กินเองด้วย
ทำหม้อขี้ข้าวกินเอง
ใช่เอง
ทำเอง
เองหนูไม่มีข้าว.
กินหนูเลยทอดไข่
ฮะ ทำอะไรนะทอดไข่
หนูเลยทอดไข่มาเลย
อ่ะผัดกะเพราไข่ดาวหนึ่งจานค่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
โอ้ย
ค่อยดูอันนี้เห็ดค่อยทำไมไม่ออกสักทีเลย
อ่า
มันยังไม่เน่า
หรือว่ามันใช้เวลานานบอกยังไงอืมพอรดน้ำก็ลดอยู่นะ อันนี้ก็เอาปกเอาผมมันแต่ไม่เห็นมันออกรอไปอีก
เดี๋ยว ก็ไข่
ไม่แหละเป็น
สักระยะหนึ่ง
ทอด
ธรรมชาติของมันนั่นแหละ
ก็ไข่ถึงแล้ว
จนฝนสะเอาสะเอาสะเอาแหละ
ก็ไข่เมียมันมีดับตาด้วยโฮ
อืม อืม
โลเคต
โอเค เลิกเห็ด
ดอกเห็ด ดอกเห็ด ดอกเห็ด
เราคิดก็
ดอกเห็ดดอกเห็ด
ก็เราเก็บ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 
อืม ดอกเห็ด
ดอกเห็ดดอกเห็ด
นี่ดอกอะไร
นี่ดอกฟ้า
ดอกฮะ
หืม
ดอกดอกมะลิ
ดอกมะลิ
ดอกมะลิโอ้โห
อันนี้ อันนี้ดอกอะไร
ต้นผัก
ดอกโบลี
ต้นผัก
ออกบาลี
อันนี้ดอกอะไร
ดอกบอลี
ดอก <laughs> ดอกมะลิมันจะพูดดอกมะลิอ่ะ
ดอกอะไรอ่ะ
ดอกถั่ว
ให้เธอ ให้เธอ
เอาทำกับข้าวเร็วๆปัดเป้า
ให้ให้ให้เธอทำกับข้าวผัดกะเพรา
ปัดกระเป๋าเร็วๆเร็ว
ให้เธอผัดกะเพราเอาผัดเลย
ใส่นี่
ผัดเลยใส่เลย
ใส่น้ำปลาลงไปเลย
อืม ใส่ลงไปเลยใส่อะไร
อืม
ใส่อะไรบ้าง ใส่อะไรบ้าง
ใส่ก็ใส่น้ำปลา
ใส่ปลาร้า
อืม ใส่ซอสด้วยนะ
โอเคใส่น้ำปลา
โอเค
ใส่ปลาร้า
โอ้ยใส่ปลาร้ายังอยู่ตรงนี้
เอาไว้ อืม
ไหนเอาใส่ใส่อะไรบ้าง
ใส่ขนมแป้งด้วย
ขนมแป้ง
นมแป้งนมแป้งแล้วก็อะไรอีกคะ
กับ
กับอะไรคะ
กับขนมไม่
อ๋อกับขนมแมน
กับขนมตุ๊กตา
ตุ๊กตา
อันนี้กับขนมตุ๊กตานะ
เนอะ
หาเอง
อืม
โอ้กินหน่อย กินหน่อยค่ะ
ก็ใส่ยังไม่เสร็จ
กินหน่อยค่ะ
ก็ใส่ยังไม่ถูกเลย
ยังไม่ฉุกเลย
อ๋อย่าขี่รถขึ้นมาเหรอเมื่อกี้หรือเดินมา
เดินมากับแอดมินรถมาอยู่นี่ไม่ได้เอาไป
เหรอหนูก็นั่งรอดูย่า
เข้ามาก้อนอีกก็มาเอ้า ใครทำของค่อยตกเวลานาดที่แดก็ลืมไป
อะไรเหรอ
อิฐเอาไปทำบ้านอิฐไม่พอ
อ๋อ เขามาลากเอาใช่ไหม
ก็ใส่อันนี้ลงไป
อืม
ใส่อันนี้ลงไปให้จุ๊บจืด
ถ้าเขาทำอิฐซ้อนๆขึ้นแล้วทำอันนั้นนะครัวนะ
โห
อืม
เดี๋ยวเขามาแล้วให้เขาทำใหม่แล้วครัว
เต็มเลย มันอยู่ข้างในเลยมันเป็น
ทำไอ้
เออหนอ
นี่กระเดิบออกมาแล้วก็ทำมันโต๊ะทำโต๊ะวางเอา
โห
โอ้
หอมมากอ่ะ
หอมมากค่ะ
หอมมากเลยอะ
หอมจริงมันห มันจุกเลย
โอ้ยหอมจังเลยมิน หอมจังเลย หอมไหม มินจะทำอะไรคะ
ทำทำทำ
ก็ผักสวนผักของเรานะคะ เดี๋ยวย่าก็จะเอา
แม่ดอกสโน
นะคะ
บานเช้าแม่ดอก
อะไรขายกล่อม
อื ม
อ่ามาทอดไข่ ทอดไข่ก่อน
ทอดไข่ก่อนรอกินอยู่นะ โอเคไหม
อันนี้เราก็จะเอาอันนี้ออก
โอเคค่ะ
ผักลืมออกแล้ว ผักลืมออกเลยมีผักอันนี้ ค่อยหวานอัน
นี่คือเห็ดฟางนะคะพี่
ผักชีลาว
มาลง
ย่าเอาเอามันออกทำไมย่า
ออกออกมันมันจะไม่ขึ้น มันหนาเกิน เราต้องออกบางๆ
นะ
ให้มันบางๆ
อืม
ถ้าเรามันหนาเกินก็มันก็ไม่ออก
นะ
อืมก็ให้แค่เหลือแค่ผล แล้วก็รดน้ำมัน อืมเอาไปอะไรนะ ผักชีลาวอันนี้หน่อยนะ
อืม
ที่มันออกอาทิตย์อาทิตย์อ่ะจะเอาปุ๋ยมาใส่อีกโอ้ยพระพันมาเมื่อใดพาไปเอาขี้งัวในเด้อ
ปุ๋ยไหนอะ ไม่ได้จะปลูกก็หอมหนูต้องหาปุ๋ย ปุ๋ยไม่มี
อืม เราต้องผสมปุ๋ยก่อนปลูก
ใช่
มันแล้วมันก็ขึ้นแบบนี้นะถ้าไม่ใส่ปุ๋ยมันก็ไม่ขึ้นสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ FC นะคะ
ผักเริ่มขึ้นเริ่มโต
สวัสดีค่ะ แต่งตัวลงไปลำชุดสีม่วงเลย
ม่วงปะถุงอะยะ
ผ้าถุงน้ำเงิน
น้ำเงินไหน
น้ำเงินเก่า น้ำเงินใหม่นะ
เงินของสามมนน่ะเหรอ
เออสาวมนนะน้ำเงิน อันนั้นมันเป็น มันเป็นสีอะไรสีฟ้า.